สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็อยากกินแกงส้มทางภาคใต้บ้านพี่นะพี่ก็ไปเดินหาวัตถุดิบมาว่า พี่จะมีอะไรแกงกินได้มั่ง พี่ก็เนี่ยได้วัตถุดิบมาก็คือมะเขือยาว มะเขือยาวมะเขือม่วง แล้วก็จะมีปลาซาบะพอน้ำแกงเรากำลังเดือด เราจะใส่ปลาแล้วตอนนี้ มาดูกันว่าแกงเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนี่แกงส้มพี่ก็กำลังเดือด อันนี้นี่ เราอยู่เมืองนอกเราต้องดัดแปลงให้เป็นเราอยากกินอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเราดัดแปลงไม่เป็นอ่ะ เราอด นี่ก็เลยเนี่ยดัดแปลงออกมาแล้วมันก็คือไม่ นี่ แกงส้มพี่ก็เสร็จแล้ว นี่เห็นไหมพี่ก็ดัดแปลงเอาพี่อยากกินอะไรพี่ก็ดัดแปลงเอาเพราะว่าจะให้เหมือนบ้านเราทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าอันนี้มันก็โอเค แกงกินแล้วมันก็โอเคทุกอย่างก็เหมือนบ้านเราอะคือเราทำให้รสชาติเหมือนบ้านเราแค่นั้นแหละ อันนี้แกงส้มพี่ก็เสร็จแล้ว นี่ แล้วเราก็จะกินข้าวกันเสร็จเรียบร้อย อร่อย อันนี้เหมือนบ้านเรานั่นแหละ อยากได้รสชาติแบบไหนเราก็ปรุงเอาเอง แค่ดัดแปลงนิดๆหน่อยๆสำหรับผัก